ครับสบายดีท่านผู้ชมที่ขลับฮามอทุกคนยินดีต่อครับทุกคนเข้าสู่ซออาคาซาโยหรือว่าอาคายาโยเนอะทุกคนวันนี้ก็พอกับอาต้าและก็พลนแซกซ์เก่าซึ่งเคยเนาะวันนี้เขาสิพาเอฟซีทุกคนมาอัปเดตน้องเซโนแต่ว่าน้องเซโนูเพิ่งไ่อยู่เนาะไม่อยู่เนาะเมื่อกี้อะเซโนูเมอ่ะอกี้อะอ๋อปลาแกะน้องเซโนไปป้ายานหรือว่าไปกี่ยานทุกคนเพิ่นยังไม่ได้ต่างเพื่อนผิดน้องเพราะว่ายังไม่ได้แล้วงฮิททอง อันเทศกาีได้ถามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกว่าอย่างอีประมาณสิบมือจึงตัางได้พี่น้องเนี่ยเลยโมเมนว่ามันบ่ต่างแต่ว่าใหม่ยังเตรียมพร้อมเมื่อไรทุกคนเนี่ยทุกคนมันบดดีตัางซื้อนี่ทุกคนที่เป็นเสาเครืออัเดียวทุกคนเสามันบดดีตัางซื้อเลยก็เขาก็ได้ลองถามแกอเนาะทุกคนกันเลยประมาณใส่ประมาณสิบมือคอขวาขาล้วนๆเลยทุกคนเนี่ยสิบหนึจึงตัางได้แมนยังอีสิบมือเนาะสิบมือ อัตตินาตัวใหม่นี่นี่แก้มพอโดนเหล่าทุกคนแเจ้าบดีตางมันสิว่าพุทธว่าพุทธอัตตินาอัตตินาอัตตินายมือว่าพุทธเนาะติสานได้ติสานได้ทุกคนโอ้ก็นี่ก็ฮะว่าว่าได้นาะเพราะว่ันเป็นหีบคล้องแล้วก็เป็นตัวที่นึงของคนในบ้านนะว่าคนในโซนนี้เขาที่เขาเจ้าบดีต่างในช่วงที่ราชการเนาะ เขาก็อยากให้มันตังแหลวววาแหละทุกคนพอว่าเพื่อนท่านเกา่าเพื่อนก็บโบค่อยอน,นั่นแวลามันอยู่บบได้แล้วเวลาฝนต้นนี้มันฝนที่เขาใ,ในมั่นะทุกคนฝนมันอยู่เป,เปียกหมดเลยเขาก็อยากให้มันเหลวไว้แต่ว่ามัน,นตึกที่ว่ามันมีแบบเทศกาลมีมีม,าม,มงาน,นมาเดยวเราก็ได้ให้ขีคอนแด้ฮี้คอนเด้แล้วก็เอาก็เล่นไอ้ทำพเกเกย์พวกทอพว่เกยตคือเมื่อนี่นี่กี้เขาไม้ไหมนะ ที่เข่าไม้เห็นที่ของ,ของ,ของอาควาขายล้านพดนะครับแบบหลักคันเพื่อก่อนมันหัวหมดแล้วทุกคนเวลาฝนตกนข็เข่าในหมดมันเปียกหมดทีที่ทุกคนอยู่บ่อไดรแล้วก็<อ>ถือว่ายังไม่ได้ต่างเท่าพี่น้องเนาะแต่ว่าอุปกรณ์ยังมีเคมมม็มพร้อมเลยติดที่ว่าถ่าอันบุญพิธการจบไปแล้วก็ถ่าบุญไล่ผีเนะาะก็จะเอินบุญไล่ผีจบก็สามารถตั้งได้เลย แต่ว่าเขาก็ตรงไปหายอย่างหดียลองปีนกองล้านี่มันเนี่ยทุกคนฟันเพื่อนาะนี่เนาะฟันเพื่อหรือว่ากระแตเนาะทุกคนฟันกระแตะฟันกระแตเนาะเจ้าไปข้าวไหนนักไหนอะไรเจอไรเจออยู่ข้าเจ้าเฮบแบบแบบได้ปะกระแตะนี่บ่าเฮบแบบนี่นะทุกคนบ่าเฮบแบบนี่นะ แบ๊บเฮปแบบเแบบนี่ยนี่มันบ๊อกฮัดทุกคนมันบ๊กงามเด้นี่กันเฮ็ปแบบจะได้ปะมันมีดรอยมีสีสันรอยแม่ไหมก็่ือว่านี่ก็ไล่เติบเนาะก็แม่นแล้วกว่าเห็นนี่ลายเติบอย,อยู่เกี่ยมผอมหมดแล้วทุกคนมีแต่ว่าเงินที่มีสีเพิ่น,นสักสองมาว่าให้ยาวให้แบงตุ่มองเนาะเพราะว่า ตรงเส้นนูเพื่ยอที่จะพึงยิ่งเลยแล้วก็เขาก็เลยนียามเพื่ทาง,ทงพีน่น้องเพื่อนนอที่ที่ต่างกันเพราะเขาก็บอกไปว่า,าใหญ่นั้นเขาเจาะไปทองทางหงเนาะแล้วเขาจาะบอกว่าโดยชีเฮตไทยนี่นนก,นก็ะเป็นเกาะชีเฮตไทยเนาะแต่ว่าที่ที่วันมันยังต่างกันได้ทุกคนเขาก็อยาให้มันต่างวัยเพราะว่าเพื่อนรังเก่าคือว่าไป,ไปแะไรมันอยู่บ่อดได้แล้วทุกคนสภาพค่อนข้างที่จะสุกทรงแล้วก็ลังคากระเบื้องอย่างก,ก็บบอด,ดีฝาฟอย่างก็บบอดีใหม่อย่างก็บทุกพวกตุกอย่างกินหมดแล้วมันอยู่บ่อได้ทุกคนเขาบอก อยากให้มันแล้วไวๆแต่ว่าที่ที่ว่ามันมีฮิคองมาที่ฮิคองมาก็อที่แบบสรงซ้ำทศกาลติดกันมันก็แบบบอดีต่างหรือเปล่าตีกลางนะทุกคนมันเนให้แบบเขายังบอดดีต่างนะแต่เทากับลงภูอาบุโสผู้ทาผู้แก่แล้วว่าเพิ่นว่าประมาณสักสิบหมื่นสิบหมื่นอาทิตย์อาทินาอาทินายมือว่าพุทธเท่ามือว่าพุทธจืนตาดายทุกคนเพราะว่าเทากับ ซึ่งว่าศาสนาทุกคนที่ถามาเป็นศาสนามาตรอมีตำรามีทีเมย์แต่ว่ามันก็เป็นแบบเขาคนอาขามันถือขีทุกคนจะได้ฮีคอ่ะทุกคนขอยต่างจากศาสนาพุทธับคนคนลาวคนเหนือเนาะเนี่ยเสาเพื่อกับฝีมือของอาขาร่วนรเลยทุกคนเอฟซีบางคนก็เม่เขาใจว่าเป็นยังเต็มตังนี่ให้คลองไรแต่ว่าเขาวันน้นถือว่าถือเป็นคนถือว่าเป็นคนลาวแต่ว่าเขาก็มีแบบเป็นคนบนดอยแหละก็ คือพีล้วก็ว่าได้ถือศาสนาพุทธว่าได้เป็นคือแบบคนทั่วไปถือว่าอยู่นประเทศลาวก็บคือบคือกันเนาะแบบมีบูมีงานยังก็ก่คือกันเนาะเลยแบบยังบ่ดีต่างกันเพราะว่าเทเซกอัตตาก็เป็นคนดอยแล้วก็เป็นคนอาคาถือพีแดลก็ดแต่เฮติองหลายๆอย่างจะต่างจากคนแถวอื่นคนไทยอื่นแนี่ยเฉพากับบดีต่างนะคนแม่แมโอ มือมือนีทึบมือวันทีเนาะเขาจึกกับบาทุกคนกัดมาบาเนาะทุกคนแมนเขาทุกข์วุ่นงานรวมญากแม่แม่ยองยากที่ทองตะกุนยนยนยุงเนาะมีหลายแม่แมลากหลายเลยจักอยู่ที่พัฒคันเัินสิ่งนาะแม่แม่ชิลงคลิปให้เบิ่งอันยงเขาถ่ายคลิปไว้แล้วทุกคนมีแต่ว่าอย่าตัดต่อบลนเล่าเถอะทุกคนเมื่อวานหนักข้นข้หลายเลยทุกคนลายเลย หรือพัตคาร์ที่จุกคนใดไปพันเป็นอย่างกาะเต็มบ่มีบอนดนังทุกคนมีเนาะเดี๋ยวเขายังไม่เด้ลลงเกมเดี๋ยวเขาจะลงให้ดูนี่นี่จะเป็นสองเขื่อนเดยอเกมพร้อมหมดแล้วทุกคนมีแต่ว่าหายเทศกาลมันจบแล้วจืนตาดายเนาะทุกคนเดี๋ยวเข้าสิพาไปเบิร์นเครื่องของน้องเซนนุงกสาสเจนเนาะทุกคน เมืนอึ้นนีนาา้ฝนก็มันจะขอาถึนี่เป็นกระเบือดเดี๋ยวทุกคนกระเบื่อข่ายเนาะลอยหาซิพแพ้ไม่น่อเลยลอยหาซิแพ้เนาะทุกคนนี่คือว่ามันมีอันแตกอันเล,ล้าอันนี้คือว่าผ่านมานกมาเกาะกันตัวหนาได้ทุกคน นี่ทุกคนราคันมันหัวมดแล้วทุกคนแบบนี่นี่ยังก็เห็ดเน็กๆใช่ไหมนี่ยแต่นี่เป็นกระเบื่องจีนเนาะกระเบื่องจีนอืมมีก็ถือกระเบื่องของประเทศจีนเนาะทุกคนท่านไล่เมื่อก่อนท่านไล่ประมาณสักยู่นี่สิบสิบยวนใช่ไหมสิบสองยวนสิบสองยวนเราถือประมาณเศร้าแปดพันทานไล่เป็นเงินยวนเศร้าแปดเศร้าแปดพันประมาณนี้ก็ถือว่าค่า เดี๋ยวนี้นี่มันแพงกว่าอะไรทุกคนประมาณสิบบาทอยู่ประมาณนี้ยประมาณสามสิบไปไปพันเลยสามสิบไปพันแต่ว่ากับเบือนไทยก็ประมาณสามส <30, S 1> <ห>ิบเก่าพังเก็บทุกคน, 39, น,ก,คนก็ถือว่านี่ก็ถือว่ามันนี่ก็ใส่ได้ยุ่ธแต่ว่ามันโดนม,มันโดนคนไทยบ้านก็ส่วนใหญ่ก็ใส่มันอยู่เดี๋ยวเขาสิริวแบบหอห้อมไฮเบอร์ทุกคนรัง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 มากก่ ถ้าเจ้าก็อค่ากไปะทานใส่กระเบื้องใสเม็ดไทยเม็ดไทยเม็ดอันนี้เมียไหมอียางมันมีโควิดแล้วก็เอาไปกินมาได้ก็มันมีบอลซื้อบอลนี่เ้าจนีพวกแม่เขานอเซนอยู่นะเซนนู่นะทุกคนปูพักการบอลนี่น่าจะแม่เนี่ยฟันเหื้ยกับประมาณนี่ทุกคนมันหัวหมดแล้วฟันเหื้ยที่เราจะมันมันเป็นแนวนี้นะทุกคนซีดีแอบนี่มีคนอยู่นะทุกคน โนสาไปตายาทุกคนนไอก็ไปเวียนอืมส่วไอก็ไปเวียนทุกคนนั่นจะฝนต้นเสาวนีฝนตัวบบแหงจืบโบเข่าทุกคนข่าวฝนตดแบบนัดนัดแหงแงจนสินี่โอ้อยู่ในมันนี้เปียบเมื่อไรทุกคนนี่มันติ๊กตาหยังเรื่องเกานถ้าเกาเ็นเรือตามแดดมันก็อันตรายเดี๋ยทุกคน ที่นี่ยานมีโตนซักซักเลานเขามาอยู่ในเรือนน่นแ่แล้ทุกคนมันปวดปวดนี่มันกีบมดแล้วทุกคนตัวปวดนานเุกคนี่บราสมมติขันนี้ซักเล่ยคานเขามานี่อก่อไยุ่ส่วนหนาวก็ไปยุ่บดนอนเลยกมันมาเป็นอาจะพาธีารต้านลายเนาพอก่อนเนนี่มีอะไฮอจิงให้มันแล้ไวไว้ไว้าม่เคือนมนี่ ตัวใดกัปป์บ่าทุกคนอาต้ากับแผ่เซนนี้เพราะว่ามือนี่มีเฮียไหมนะมือวันจันทร์น้อทุกคนมือมือนีดวันวันอาทิตย์วันอาทิตย์เนาะทุกคนโอ้เส้นทางบ่ไห์เว้าเธอเลยทุกคนทนนโนน้อทุกคนโอ้ก็คิโตมไลทุกคนโอ้ฝันเท้อกับประมาณนี้เดี๋ยวทุกคนนี่มันลดมาหมดแล้วทุกคนกระเบิดนีแบบ่เบอร์ทุกคน นีนแน่อยู่เนาะทุกคนแน่ในต้นนี้นี่นนโอ้โลมาหมดแล้วทุกคนนี่มันอยู่บ่ได้แล้วเอาสิพาไปเบิร์นนี้ทุกคนสิพาไปเบิร์นเท่านีออ้คือการตาเฮือนนี่บ่ตายอยู่นี่เนาะตาเนาะไม่ตายอยู่เทิร์มพูลทุกคนหมดอยู่เสาเครืองเนาะทุกคนนี่มีฝืนมันมันตานยเนาะทุกคน นี่ซีมาทุกคนสีมาสองเป่าเนาะเครื่องกับมีจัดเล่นึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบซ้อนเล่มนะทุกคนทำมดแม่สิบซ้อน อเอออันนี้คูตัวนีเสามคู่สีจรงวะล่ะสีคูสีจังวะล่ะสี่สี่คูฮะล่ะหาคูฮะอก็จาตางเทือกแมนเย้วหรือว่ายายนี่หาคูหาทุกคน ความย้ยหาหาความกลัวหาแม่แม่แม่ความกลางกับหาความยาวกับหาทุกคนหาคู่หาเนาะกาคลิปนี้กาสิมีประมาณนี้เด้อทุกคนแต่ถิ่มมาคลิปสไตล์บันบ้าแม่แม่แม่ซีมาซีอันตากาับเ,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 เพื่อนเขามานำเสนอให้ทุกคนได้แม่ติดตามมาชมเนาะใครทิดมาก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนาะเพื่อเพื่อแบบมีเวลามีคลิปลงมาใหม่ก่อนสิเด็แจ้งแจ้งเหตุให้ในโทรศัพท์ของทังส่งทุกคนแม่แม่ ถ้าผู้ใดถ้าผู้ใดเข้ามาเบิร์แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อทุกคนแล้วก็กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาทั้งสองคนแล้วก็บุพการ์กิมแมยจากเฮาเนาะให้ทืนสามผ่านทรัพย์ไว้ไว้ได้ทุกคนให้ที่มักกิมแมก็กดไลค์กดแชร์นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ซีนี้ประมาณนี้เนาะเมีมากก็ติดตามไว้ทุกคนเพื่อบุพการ์กิมแมยจากเฮาทั้งสองคนนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสบายดีทุกคน You <laughs> I'm <laughs>